ค่ะ
อ่ะวันนี้ป๊าป๊ามีเกมจะให้เล่น
ฮะ
อ่ะดูนี่
เกมอะไร
นี่มีเกมให้เล่น ป๊าจะต่อหลอด ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้
ฮะ
อ่ะ ต๊อบทำยังไงก็ได้
ฮะ
ต่อให้มันได้สามเหลี่ยมสี่รูป อันนี้ได้หนึ่งรูปแล้ว ต๊อบจะทำยังไงให้มันได้สี่รูป อ่ะอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ไม่สามเหลี่ยมสิสามเหลี่ยมแบบเนี้ยต่อให้มันได้แบบเนี้ยเหมือนป๊าป๊าเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าดูต่ออย่างเงี้ยปุ๊บได้กี่ได้กี่อันหนึ่งสองใช่ไหม
ใช่
อ่าแต่ป๊าป๊าให้ต๊อบต่อให้ได้ สี่ เฮ้ยอย่าอย่างงอยอย่างนั้นสิมันก็ด้านสิ ให้ได้สี่นะให้ได้สี่อ่า อ่า กี่เหลี่ยมละ อ่า อ่าอ่าเอาเอา
สามเหลี่ยมสี่
จะได้ไหมนะ
สี่เหลี่ยม
จะได้ไหมนะ อ่าจะได้ไหมนะ
ว้า หลอดทุกคน ทุกคน
จะได้ไหมนะจะได้ไหมนะ
ที่วิธี
ยอมไหมเอ่ย ยอมไหมเอ่ยอ่ะได้สองเองนี่ก็ได้หนึ่งสองอ่ะ ยังไม่ได้สี่ อ่ะ
เอ๊ะ อืม
เอาเอาเอาไปไปแล้ว ยอมหรือยังยอมหรือยัง
ยัง
อันนี้ก็ได้สอง
ฮะ อะไรสอง อืม
ยอมหรือยังยอมหรือยัง อันนี้เป็นลายสี่เหลี่ยม มันเป็นสี่เหลี่ยมนะเนี่ยกับสามเหลี่ยม ยังไม่ใช่ยังไม่ได้นะ
โอ้ยเอาหลอดนี้ไป
อ่า
เอามานี่
อันนี้ก็ได้สองอัน ทำไงถึงจะได้สี่
อืม
ยอมหรือยัง
ยันเลย เอาใหม่เอาใหม่
เอาอ่าฟ้าเรียงให้ใหม่
อืม
อ่าสามเหลี่ยม
อ่า
อ่า อ่ายอมยัง
รอบแล้ว
ยอมแล้วเฉลยนะ
อืม
โอเคดูนี่นะ
ขี้โกน
อ้าวขี้โกงอะไรอ่ะ
ห้ามเอาห้ามขี้โกน
ไม่ได้ขี้โกง
ขี้โกน
ตอบดูนี่
หืม มันคือบ้าน พันแล้ว พันแล้วพ่อมันพันแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนสิไม่พังหรอก
พัน อะไร
ได้สี่เหลี่ยม
ไม่
ได้สามเหลี่ยม สี่อันแล้วลองนับดู
ฮะ
ลองนับดูสิ
มันนับมันยังไง
เอา
นับไม่เป็นอ่ะ
นี่ไงอันนี้หนึ่งเห็นนะ อันนี้สอง ฝั่งป๊าป๊าสามฝั่งนี้สี่เย้ บายบาย บายบาย